สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้มาตามต่อนะคะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ของวันที่หกค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่หกนะคะ เรามาดูผลสรุปของงวดของวันที่ห้านะคะ วันที่ห้านะคะ แอดให้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์เด่นเก้านะคะ เด่นหนึ่งเด่นศูนย์เด่นเก้านะคะ เฉพาะกิจหลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าหกสามสองและสองสามนะคะ เข้าในรอบพิเศษนะคะสามศูนย์หกนะคะสามศูนย์หกเข้าหกศูนย์นะคะหกศูนย์ตัวที่แอดเน้นให้ค่ะ แล้วก็ สองหนึ่งนะคะสองหนึ่งหนึ่งสองตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ตารางก็เข้าที่หกศูนย์และสองหนึ่งนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะสองสองหกนะคะสองสองหกนี้เข้าในตารางนะคะสองหกค่ะ ล่างเจ็ดสอง เจ็ดสอง ตารางเข้าที่เจ็ดสองนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ชุดกันนะคะสองเจ็ดค่ะ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะคะแปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ เข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ อ่าล่างสองหนึ่ง สองหนึ่งก็ มาที่ชุดเน้นนะคะ อ่าหนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ เข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานเนาะแตกสามรอบนะคะ พิเศษมาบนมาล่างนะคะ ปกติมาล่างแล้วก็ วี ไอ พี มาล่างนะคะ ส่วนเลขในตารางนะคะ มาหกศูนย์ สองหนึ่ง สองหก และเจ็ดสองนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ สายวิ่งสายรูดนะคะ มาหนึ่งและศูนย์เนาะ ใครที่นำเก้าไปวิ่งไปรูดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนหนึ่งและศูนย์ก็ ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานปังมากนะคะ ก็มาลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่หกนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋า ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ลงให้นะคะ หรือยังไงรอลุ้นกันนะคะ เพราะว่าแอดเดินทางนะคะ พรุ่งนี้เนาะ เดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ อ่ะ มาตามต่อนะคะ สำหรับฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า